หัวเงาน่ะรถอ่ะ
อ๋อครับ
หัวเงา
สวัสดีครับ โอ้มันก็ซอยกันดีแต่ว่ามันผัวเมียเลยผมหมู่นี้เด้อ
รถตอนเลี้ยวตอนเบี่ยงเนี่ยแล้วคนบ่ดังมันเอาปากฟาดไปมันเอาลงมาเรา
แม่น อันนี้มันกี่รถพ่อใหญ่ทั้งนี้มันสิถอยได้กว่านี้เด้
นี่มันบ่เลี้ยวบ่เห็นเม็ดเนี่ย เขาต้มว่ามีแต่แนวเดียว
ผ่านมันว่าใหญ่ผ่านมันว่าเนี่ย
ผ่าน
ไปหน้าไปเอิ้นหลานอยู่ร้านเด้อ
เอาเบอร์โทรไว้
หางานในร้านนำ
เอาเบอร์โทรไว้
ขึ้นพ่อไปพุ่นเลย
หารถเนี่ย
แม่นบ่โอ้ย ไปร้านเลย นี่มันขี่รถพ่อใหญ่มันประกาศถอยมาไก่มาถึงนี่อยู่ ธรรมดาจอดเขาจะจอดแนวนี่นะมันเท่ไง มันยานรถพ่อใหญ่ เนี่ยขึ้นอาจารย์โอครับ ต้องหัดให้อาจารย์โอบ้างครับ ไม่หัดก็ไม่ได้ครับ ให้ชินมือ หมดงานไม่ได้เก็บครับนี่เขาบอกเขาหารถไม่ได้เลย ดูแห้งจนแบบต้นมันผุล้มแล้ว หักร่วงเลย แล้วเขาบอกเขาไม่เคยเจอรถแบบนี้ ทำไมมันใหญ่จัง เหนื่อยครับ เหนื่อยงานเหนื่อยใจทำงานไปไม่พอใช้หนี้ครับ ท้ออีก เซ็งนะครับเซ็งชีวิตมาก งานหมด <laughs> งานบางมาเก็บงานครับเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ มีที่ละตรงนี้มัน12 ไร่แล้วก็มีอีก5แล้วไม่มีเวลาไปดูงานครับ ปล่อยลูกพี่ไม่ได้ครับ เปิดหน้างานเปิดอะไรเปิดยังไม่เป็นเปิดยังไม่เก่ง โอ้แต่ข้าวโพดแกก็ขึ้นดีนะครับแต่แปลงเมื่อวานขึ้นดีกว่า14 ไร่ ได้17 ตันนะครับ แต่ก็อีกอย่างครับรถข้าวโพดต้องบอกว่าโทรมไวมากครับ เสียบ่อยเสียจุกจิกครับ มันหนักหนักจริงครับหนักช่วงล่างดูสภาพดินครับ อันนี้ถือว่าดินนุ่มนะครับฝนเพิ่งหยุดฝนตกเมื่อวานเนี่ยดินนุ่มๆเป็นดินทรายด้วย ก็ยังโอเคไปเจอดินเหนียวแข็งครับ ปากแทบหลุดลงมาน่ะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรครับไป เกี่ยวข้าวผมก็เบื่อครับเบื่อมัน งานมันน้อยรถมันเยอะแล้วมันตัดราคากันเยอะกัน ตอนนี้ก็ไร่ละพันออกแล้วนะครับเหลือไร่ละ650ก็รอจ่ายเนี่ยแล้วพี่น้องว่าเฮ็ดงานขาดทุนขาดทุนบางทีก็ จักสิว่าจังไดเนาะ <laughs> รัฐบาลเขาก็ซอยไร่ละพันซ้ำเกี่ยวเขาฟรีเอาเหลือซ้ำแล้ว บางคนก็ยังคือบ่อยากจ่ายแท้ เนี่ยอาจารย์โอเลี้ยวเข้าหัวงานยังไม่เป็นเลยเนี่ย ต้องหัดบ่อยๆต้องบางทีต้องขึ้นไปสอนครับ ผมก็อาจารย์สอนมาอีกทีนะ ข้าวโพดมันแห้งแห้งนานแห้งจัดเลยล้มเลยล่ะ น่าเกลียดเลยครับ เมื่อวานก็ได้14ไร่ครับทำจนถึง4 โมงเย็นครับ เปลี่ยนโรลเลอร์ผมนี่แทบไม่ได้เปลี่ยนโรลเลอร์นานแล้วครับมีแต่ลูกพี่ทำผมแทบไม่ได้ทำ เมื่อวานลงมือเองเท่ากับครบ24 ชั่วโมงครับจนจะเป็นลม เหนื่อยครับ เป็นอะไรที่กินช่วงล่างมากครับสำหรับเกี่ยวข้าวโพดเปลืองช่วงล่างครับเปลืองมาก พวกนี้บอกเกี่ยวไปโรลเลอร์ระเบิดครับเหม็นไหมอ่ะ จะขนาดไหนล่ะโรลเลอร์ระเบิดเลยอ่ะ แต่ที่ขับมานะผมว่ามอเตอร์คายาบ้าเลี้ยวเบาสุดครับ สมแบบนิยมตลาดนี่ครับอีตันยังไม่เบาเท่านี้ครับคายาบ้าเบาเลี้ยวเบาดีครับ แต่ว่า คายาบ้ามีปัญหาบ่อยครับรูด เพลารูด เพลารูดบ่อย นิ้วงอด้วย วิ่งช้าก็ไม่ได้ครับข้าวโพดมันแห้ง มันสะกิดนิดนึงฝักร่วงหน้าปากครับต้องวิ่งดันสักหน่อยหนึ่ง สำหรับใครที่อยู่แถวเสิงสางก็ ทักมานะครับ ใครมีงานครับ บ่แม่นงานหมูแล้วเรียกคนอื่น งานโหดเรียกแต่เรา โอ้ ฝักหนึ่งถอยมาเอาเลย อาจารย์ ฝักหนึ่งถอยมาเอาเลย พ่อใหญ่เราอยู่ข้างเราเก็บเอาก็ได้ดอก โอ้ หลบ หลบ นี่เห็นไหม คอยดูมันจะเลี้ยวขวา นั่น เห็นบ่ มันไปไม่เป็นแล้ว นั่น นั่น มันต้องเลี้ยวซ้ายครับ ถ้าเลี้ยวขวา เดี๋ยวปากมันไปเบี่ยงต้นครับ มันต้องเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาไม่ได้ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ดึงตูดไปนู่น นิ่มแล้วครับ ได้โรลเลอร์ใหม่หมดทุกลูกแล้ว โซ่ใหม่ โรลเลอร์ใหม่ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพชรเจริญการช่างนะครับ ขอบคุณสายพานจระเข้นะครับ ที่ให้โอกาสเราครับ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังทุกๆ อู่นะครับ ขอบคุณชอยุพินนะครับ แต่ใครแก้ปัญหาพันเครือได้นี่มาสอนหนะครับ พันเครือเหนื่อยครับ ยิ่งเก่ายิ่งพัน อ่ะ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ